สวัสดีครับ เดี๋ยวจะสอนวิธีเริ่มต้นเล่นให้นะ มีคนขอมากำลังว่างอยู่เลยทำเลย เวลาเริ่มเล่นสมมติเข้าเกมครั้งแรกนะ เรากดสร้างตัวละคร สมมติตัวนี้นะ ชื่อห้ามเว้นวรรคเด็ดขาด เว้นวรรคจะไม่ได้ เราก็ตัวละครตามนี้เลย แล้วแต่พวกนี้จะต้องใช้ GC ซื้อนะพวกนี้ สมมติเอาตัวนี้ เลือกเอาตามแบบผม แล้วแต่ถ้าเป็นเซิร์ฟยิงกันอะพยายามคนชอบยิงกันนะ พยายามอย่าเลือกตัวละครที่ 488 แปดนะ มันจะพอเวลาไปเซิร์ฟยิงกันมันจะเด่น แต่แล้วแต่ชอบนะ แล้วแต่ชอบ ถ้าเป็นพี่จะเลือกตัวนี้ เพราะมันจะพรางตัวดีหน่อยนะ สมมติตัวนี้ ก็ create แล้วก็อย่าเพิ่งเข้าเกมนะ ซื้อของก่อน มันจะมีให้เริ่มต้นประมาณ 500 นะ 500 ซื้อดาบ อันนี้ดาบจะแรงสุดนะ แรงสุด อันนี้พี่ปรับให้แล้วให้แรงสุด แล้วก็ซื้อสักคันตาน่าพอ มันตีเร็วดี อันนี้จะมีประโยชน์สุดนะ สำหรับผู้เล่นเริ่มต้น เพราะแค่100เอง 100 ซื้อแว่นมองคืนนะวิชั่น อันนี้อีก 150 หรือว่าซื้อแบบถูกๆกว่านี้ก็ได้ 125 นะ 125 เอง ซื้ออันนี้ กระเป๋า อันนี้ก็พอ แรกๆเนาะ ลองก่อน พอแค่นี้ แล้วก็ นี่ เปิดคลัง เปิดคลังขึ้นมา ดาบ ในวิชั่น กระเป๋ากดตัวนี้ นะ กดตัวนี้ อันไหนวะ อันนี้ กระเป๋าใหญ่พิเศษยังไม่ต้องซื้อนะ มันแพง 1,500 GC แต่ว่าน้ำหนักมันก็จะเยอะ ช่องก็จะเยอะตาม อย่างเงี้ย 40 กิโล เห็นไหม 40 กิโลนะ กระเป๋าเริ่มต้นเรากิโล ดูก่อน 20 กิโล มีแค่ช่องแค่นี้เอง แล้วก็ถ้าเป็นกระเป๋าใหญ่นะ 70 โล 50 ช่อง นะ อันนี้ทำขึ้นมาพิเศษ ไอเทมพิเศษสำหรับคนมีตังค์ เราไม่มีตังค์ธรรมดาไปเลย ของถูกมี <laughs> เราก็ไม่มีตังค์ก็มี 40 โลก็โอเคละ สำหรับเริ่มต้น แค่นี้พอ ไป เซิร์ฟฟาร์มนะ เซิร์ฟฟาร์ม เดี๋ยวเร็วไป player play game นะ เลือกอันนี้นะ สำหรับคนที่มันหาเซิร์ฟไม่เจอก็ต้องเข้าออกเข้าออกบ่อยๆอย่างนี้แหละ เห็น มีคนในทีมงานเขาก็เหมือนกัน นะ ยังเข้าไม่ได้เหมือนกัน ก็ต้องหาเซิร์ฟไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้เอง แล้วก็เข้าเกม ตอนนี้โคโลมันมีปัญหา เพราะฉะนั้น รอแป๊บหนึ่ง คงจะได้โทรไปบอกเขาแล้ว นะ เขากำลังประสานกับทีบอร์ดแบนอยู่ เดี๋ยวก็คงจะได้นะ มีความคิดอะไร อยากเสนออะไรนะ บอกได้เลยนะ บอกได้เลย แบบเนี้ยให้ทำวิดีโอเริ่มต้นก็โอเค ก็คิดว่ามันดีมีประโยชน์ เรื่อง C-Max เรื่องอะไรนะ StarNex Max ไม่ผ่าน <laughs> โหดแล้วนะ ไม่ผ่าน <laughs> มันถูกอยู่แล้วแหละ มันถูกอยู่แล้ว ตก นัดละ100มั้ง ตกนัดละ100ไม่ถึงด้วย ตกไม่ถึงนัดละ100ก็ตีมั่งฟันมั่งเอา แล้วก็ อะไรเดีย9 มม.ก็ถูกแล้ว ไม่ปรับ <laughs> เพราะฉะนั้นไม่ปรับ ยื่นไป2เรื่อง ไม่ผ่านสักเรื่อง โอเค แต่ยื่นเรื่องมาได้ แล้วก็จะประชุมกันแบบนี้นะ ถ้าผ่านก็คือผ่าน ไม่ผ่านก็อดไป <laughs> โอเคนะ แต่ของทำให้ถูกแล้ว เพราะ GC ก็ เพิ่มให้สูงเหมือนกันนะ กิจกรรมก็จะมีเรื่อยๆ เดี๋ยวนะ อันนี้มัน จะมืดกดตัว N นะ ถ้าซื้อ Night Vision มาแล้วกดตัว N มันก็จะเปิดสว่างหน่อยนะ เดี๋ยวตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวไปนอรัดเฮ้ย พยายามอย่าไปเมืองใหญ่ๆนะ อย่าพึ่งคนนี้เพิ่มเล่นอ่ะ เพิ่งเล่นนะ แนะนำ Rocky Ford อย่างนี้ เมืองนี้ ก็โอเค เมืองนี้ก็ดี เอ้ย เมืองนี้หรอก ไม่ใช่ เมืองนี้ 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 พูดผิด เมืองนี้ก็โอเค เมืองเล็กๆหน่อย นอราดก็โอเค Smallville ไอ้นี่อย่าไปนะ เนี่ย Boulder City เนี่ย โอ้โห ซอมบี้โหดมาก ฮิลแลนด์ก็โอเค ไอเนี้ย เมืองเนี้ย ห้ามไป <laughs> ห้ามไปนะ ซอมบี้เยอะ มันเป็นเมืองใหญ่ เคียวิลก็จะ เล็กลงมาสักหน่อย ผีก็เยอะหน่อย แต่ของจะดี เมืองข้างบนเนี้ย ของไม่ค่อยมี แต่อนาคตเดี๋ยวจะปรับให้มันมีของเยอะกว่านี้ พวกเมือง พวกนี้ พวกนี้ไม่เคยไปนะ ยังไม่เคยลอง แต่เมืองนี้น่าจะดีหน่อย สองเมืองนี้หรือเปล่า เราต้องลองไปดู แอร์พอร์ต ไม่ค่อยมีของครับ เนี่ยแนะนำแค่ประมาณเนี้ยนะ แต่พี่ชอบไปล็อกกี้ฟอร์ด นอร์ลาดก็จะมีของหน่อย เดี๋ยวลองไปดูนอร์ลาดแต่นอร์ลาดของจะน้อยหน่อยนะ เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวจะปรับให้อีกถ้าคิดว่าน้อยเดี๋ยวจะปรับให้อีก แต่ตอนนี้ทีมงานลองไปแล้วว่ามันก็พอใช้ได้ นะ มันก็พอใช้ได้ เดี๋ยวขอทำเป็นกลางวันดีกว่า เพราะ คลิปจะได้ดูง่ายๆหน่อยนะ แป๊บหนึ่ง กลางวัน คลิปจะได้ดูง่ายๆหน่อย อันนี้ไม่มียาเลยนะ ไม่ต้องเอายาเลย ลองดูก่อน เวลาสักครู่เข้าเมือง เข้าเมือง เวลาเราเข้าเมืองนะ อันนี้ผีมันเยอะไป ฟันที่หัว ฟันที่หัว แล้วก็ถอยหลังเนี่ย มันจะฟันเราไม่ได้ มันจะตบเราไม่ได้นะ แล้วแต่ความชำนาญของแต่ละคน มันจะตบเราไม่ค่อยโดนหรอก นะ พยายามฟันที่หัวไว้ เลยหัวนิดนึง สองทีก็ตายแล้ว แล้วแต่ skill ด้วย ไอตัวนี้เพิ่งเริ่มสร้างใหม่นะ สองทีก็ตายแล้ว ฟันที่หัวไว้ สองทีก็ตายแล้ว พยายามฟันแล้วถอยหลัง ถ้ามันมาเยอะฟันแล้วถอยหลัง ฟันให้หนึ่งตัวชะงัก ฟันให้หนึ่งตัว ฟันให้หนึ่งตัวมันชะงักก่อน แล้วก็อีกตัวเราค่อยฟันมันตาย มันก็จะง่ายหน่อย นะ ถ้าฟันตัวไม่ค่อยตายอ่ะ อันนี้ตายเว้ย ในนี้ก็จะมีของนิดนึง นิดหน่อยไม่เยอะมาก ตามรถแบบเนี้ย ส่วนมากจะมีนะ แต่ตอนนี้จะมีเปล่าไม่รู้ โอ้ยกระตุก ตามซอกตามหลืบน่าจะมีหรือเปล่า ปกติแล้วที่เห็นประจำคือข้างบนเนี้ย ไม่มีเปลี่ยน มันอยู่ที่ความชำนาญในการหาจุดหาของอะนะ ในนี้ก็นี่หลังรถกระบะ ทูน่า กด E นะเก็บ เราจะดูแถบทางซ้ายนะ ทางซ้ายมือที่เป็นรูป อาหารกับน้ำนะ พวกทูน่าอะไรพวกนี้จะ มันจะเติมเต็มหน่อย เนี่ยบนในเนี้ยจะมีนะ ปกติแล้วจะมี อันนี้คนเขาคงเก็บไปแล้ว เมื่อกี้เห็นคนผู้เล่น ในนี้ก็จะมี แต่คงไม่มีแล้วแหละ ผู้เล่นคงเก็บไปแล้ว เนี่ยในนี้จะมีนะ พยายามดูดีๆบางทีมันไม่ได้เรืองแสงบางอันมันก็ไม่เรืองแสง อย่างเงี้ยไม่เรืองแสงเห็นไหมนี่ DX เอายานะนี่คือยา DX จะดีมาก ปรับไว้ให้แล้ว นะปรับไว้ให้แล้ว สำหรับ ของคราฟบางคนว่าถามว่ามีไหมใช้ได้ไหมเอาออกหมดเกะกะ พี่เพิ่มเปอร์เซ็นต์แทน เนาะไม่งั้นของคราฟเต็มหมดเอาไปทำไรก็ไม่รู้ ต้องมาคราฟอีกเสียเวลา บั๊กอีกต่างหากไม่เอาอะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ไปเลยแบบ DX เนี่ยเดี๋ยวจะดูว่าก็จะเกิน <laughs> น้ำอาหารมีนะ น้ำ อันนี้จะ เบนเน็ต ยาเล็กหน่อย พวกยาไว้ข้างบนแล้วเก็บง่าย นะยาไว้ข้างบนเก็บง่ายเอาไว้ช่อง 4ช่อง5ช่อง3เป็นกล้องนะกล้องเดี๋ยวพอเก็บกล้องได้ค่อยไว้ช่อง3แล้วแต่ความถนัดแล้วกัน ปกติในนี้ก็จะมีนะมาหาบ่อยพี่มาหาบ่อย เนี่ยฟัน นี่ทดลองฟันแล้วมันตรงไหนก็ได้ตรงไหนก็ตาย2ทีเองพยายามซื้อคาตาน่าไว้แล้วก็แว่นมองกลางคืน เนี่ยในนี้ก็จะมีนะเนี่ยตรงเนี้ย เข็มวัคซีน พยายามเก็บเข็มวัคซีน อันนี้ ลูกกระสุนลูกซอง ไว้ก่อนขี้เกียจเก็บไม่ต้องเก็บ ตังเห็นไหม ตังมันจะสุ่มนะ สุ่มตามตัวแล้วแต่ เข็มวัคซีนเก็บไว้ฉีดเวลาโดนผีตบอ่ะพอผีตบมันจะติดพิษบางทีนะ ตั้งแต่ 2% ขึ้นไปนะค่อยฉีด 1% ยังไม่ลดมันยังไม่เพิ่มไงเปอร์เซ็นต์มันจะเพิ่มเรื่อยๆเหมือนเราติดเชื้อ 1% จะไม่เพิ่มนะสังเกตตรงขาเรา 1% มันจะเพิ่งขึ้น พอ 2% แล้วฉีดเลยพยายามฉีดเลยนะ 2% สังเกตเราตามเสียงผีถ้ามันอื้ออ้าอื้ออ้าอย่างเงี้ยแสดงว่ามันเห็นเราเนี่ยนะตัวเนี้ย ฟันไม่ได้เว้ย มันจะกระตุกหน่อยนะเพราะอัดคลิปไปด้วยเล่นเกมไปด้วย หาตามเนี้ยตามบ้านจะมีตามมุม หามุมเนี่ยอะไรวะอ๋อห้องนู้น <laughs> ห้องนู้น นี่ painkiller ยาอันนี้ก็ยาเอาไว้เติม มันจะมี delay นะ พยายามดูดีๆบางคนถามว่าพี่ทำไมมันกินยาไม่ได้กินอาหารไม่ได้เพราะว่าเราไปกินอาหารก่อน <laughs> แล้วค่อยมากินยา นะ ให้มันกลืนก่อนให้มันกลืนก่อน <laughs> รอมันกลืนก่อน ค่อยๆเคี้ยว อย่างเงี้ยกดเลข5 2ครั้งมันก็จะกินเลย นะ แล้วพอมา เดี๋ยวนะ แป๊บนะ มันจะไม่มีทุกที่ของอะแบบเนี้ยจะไม่มีมันจะมีบางที่นะ ข้างบนนี้น่าจะมีอยู่นิดหนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิดแถวๆเนี้ย จำไม่ได้นะ มันจะมีบางที่ ไม่คันตาน่าฟันแรงจังเลยอะ ปกติ 3-4 ทีนะ บนนี้น่าจะมีนะน่าจะมีของนะ เดี๋ยวขึ้นไปให้ดู ไม่มีปะ คนนี้ก็เก็บไปหมดแล้วมั้งเฮ้ยเนี่ย นี่ไง DX DX สังเกตว่าจะมีเยอะนะเพราะว่าพี่ปรับเปอร์เซ็นต์จะได้ไม่ต้องคราฟกันแทนของคราฟบนเนี้ย ขึ้นไปแล้วมันจะบั๊กเห็นไหม เพราะว่าการ โกง บางคนก็ชอบโกงด้วยการปีนรั้วปีนกำแพงอะไรขึ้นไปบั๊กก็แล้วแต่ นะเพราะฉะนั้นจะไม่ให้มี จะให้พอขึ้นไปแล้วบั๊กตรงนี้ก็มีของเห็นไหม hammer เห็นไหม ในเนี้ยจะมี นะ antibiotic พูดผิด เนี่ยคนนี้คงจะเก็บ เอาดาบแรกเอาไฟฉายไหมล่ะ <laughs> แลกกัน เดี๋ยว เอาไฟฉายดีกว่า เฮ้ยเขาเก็บค้อนไปแล้วเฮ้ยยังไอ้คนนี้หาค้อนไม่เจอเนี่ย ดาบไปอ้าวเวรกรรม ไม่สนอีก <laughs> มานี่หยุดดิมองหน่อยเถอะ มองหน่อยเถอะจะเอาดาบให้มองหน่อยสิ <laughs> เออหยุดละ เก็บไป อุ้ยจะให้สักหน่อย มีเท่านี้แหละ ที่เหลือไว้เผื่อตาย นี่ในนี้ก็จะมีนะนี่ก็จะมีนะ เอ้ย ไม่มีว่ะ อันนี้ก็จะมีส่วนมากแล้ว อ่ะ เมืองนี้จะมีแค่เนี้ยของแล้วก็อยู่บนเนี้ย อยู่บนป้อม อยู่บนป้อมนะจะมีอยู่บนป้อม ค้อนจะเบาหน่อยฮะพยายามทุบหัวไว้พยายามทุบหัว ทุบหัวมันจะ damage แรง ทุบหัวมันจะ damage แรงหน่อย นี่เข็ม เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นมีเปล่า เมืองนี้จะมีแค่เนี้ยประมาณจุดประมาณนี้นะจำจุดไว้แล้วกัน จุดประมาณนี้ อุ๊ยอุ๊ยกระตุก เดี๋ยวเราไปดูเมืองที่พี่แนะนำนะ Rocky Ford ก็จะพอมีของประมาณนี้ เอาเมืองถ้าเมืองใหญ่มันก็จะมีเยอะหน่อยแต่ผู้เล่นเริ่มต้นอ่ะพยายามอย่าไปหน่อยเมืองใหญ่ซอมบี้มันเยอะ เมื่อกี้เห็นคนหนึ่งเขากำลังจะไปบูเดอร์เมืองเนี้ย โอ้โหแบบ <laughs> ไม่อยากจะให้ไปเลย ผีเยอะมาก ไม่รอดหรอก <laughs> ต่อไป GM จะไม่แจกของแบบ ฟุ่มเฟือยนะ จะไม่แจกของแบบฟุ่มเฟือย นิดหน่อยพอนิดหน่อยนิดหน่อย เนี่ยคนนี้มาแน่นอน <laughs> มาเมืองนี้แน่นอนเสร็จ อย่างนี้ไม่รอด <laughs> ไม่แน่นะถ้าเขาเก่งก็ไม่แน่ ถ้าเขาเก่งไม่แน่ ไปว่ะ คือบางทีจะไม่ยุ่งกับผู้เล่นมากเกินไปจะไม่ช่วยผู้เล่นมากเกินไปนะ GM กับแอดมินจะ ให้ปล่อยให้ดำเนินไปตามชีวิตเขา มีตายมั่งมีอะไรมั่งเรื่องปกติ ไม่ช่วยมากเกินบางทีก็ยืนดูผู้เล่นตายอ่ะ <laughs> โดนผีตบตาย <laughs> เขาบอกว่าไม่ให้ไปยุ่งกับเขาเกิน นะ แต่ก็แล้วแต่บางทีก็จะช่วย เกมนี้มีแถบความเหนื่อยนะแถบความเหนื่อยมีนะ สีส้มวิ่งวิ่งไปก็จะเหนื่อย up skill อ่ะ แนะนำให้ up แถวบนก่อนนะแล้วค่อย up แถว2แถวล่างไว้ที่หลังสุดเลย เมื่อก่อนเล่นใหม่ๆก็เหมือนกันจะ up แถวล่างสุดก่อนเพราะมันหิวช้า up แถวล่างสุดก่อนมันจะวิ่งได้นานกว่า จะวิ่งได้นานกว่าเกมนี้มัน map ค่อนข้างจะไกล เวลาเราวิ่งหนีซอมบี้จะวิ่งไม่โดนจะวิ่งไม่ได้ไง นะถ้าแถบหมดก็ตายอ่ะ <laughs> ที่ อันนี้ Rocky Ford นะครับ Rocky Ford นะ ที่ drop item นี่แถวนี้ นะแถวนี้อย่างนี้นะ ในนี้ก็อาจจะมีบางทีแล้วแต่มันสุ่ม แล้วก็ในนี้ในบ้านก็จะมีในประตูนี้ ในเนี้ยนะ นี่นะอาหาร ยา แล้วก็ในนี้จะมีทุกที่นะไอ้ market จะมีทุกที่โหมันควบแล้ว ตรงนี้นะในนี้จะมีทุกที่ แล้วก็ นี่เขาเรียกอะไรอะ market โอ้ โดนโอ้ยเยอะ ในเนี้ยจะมีน้อย ตรงทางเดินจะมีน้อยหน่อยนี่น้อยแล้วนะ เยอะเยอะกว่านี้ เพราะเมืองมันมี market ไงเพราะเมืองมี market เมืองไหนมี market จะ ผีเยอะนิดนึงแต่ก็เมืองนี้ก็โอเค เราไปดู market จะมีอาหารกับยาเยอะหน่อย มีอาหารกับยาเยอะหน่อย ทำ market นะเนี่ย ตามชั้นดูตามชั้นเอา นะ โอ้ยกระตุกวะ แม่ DX ก็เยอะนะ DX ก็เยอะ แทนของครับเลย medkit จะเพิ่มเยอะสุด สำหรับยาแล้วลองมาก็ได้ DX ลองมาก็ antibiotic นะ ลองมาอีกก็อะไรอะ painkiller สีฟ้า painkiller ต่ำลงมาก็เป็น bandage painkiller อันนี้เลย painkiller สีฟ้า เฮ้ยอะไรเนี่ย ตรงนี้ก็มี คูเกอร์ปืนอู้ตกวะ กระเป๋าก็มี เวลาได้ปืนจะยิงคิดดีๆนะเพราะซอมบี้มันจะวิ่งมาเยอะ พยายามใช้ค้อนตี ถ้าไม่อยากให้มันแห่มา หาที่ซุ่มดีๆแบบนี้ไม่รอด <laughs> ต้องแบบนี้ นะอย่างต่ำต้องแบบนี้ แล้วก็โดดขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นมายิงบนนี้ นะ เขามียิงบนนี้ ถ้าเล่นเป็นทีมอ่ะ ถ้าเล่นกันเป็นทีมนะพยายามให้เพื่อนลากคนหนึ่งลากซอมบี้มาปุ๊บไอเราก็ยิงบนเนี้ย นะเก็บ skill ก็ไวดีไปวิ่งลากหน้าถนนอย่างนี้นี่ตรงนี้จะเยอะ เนี่ย เสียกระสุนสักนัดหนึ่ง วิ่งลาก พอวิ่งลากซอมบี้มาเยอะๆวิ่งลากซอมบี้มาเยอะเราก็ขึ้น เราก็ขึ้นตรงนี้ อุ้ย เราขึ้นตรงนี้ แล้วเราก็ยิงนะ ให้เพื่อนขึ้นบนเนี้ยขึ้นทางนู้นนะ เพราะบนเมื่อกี้มันขึ้นไม่ได้ มันบั๊กติด เราก็ขึ้นตรงนี้อุ้ยล่วงเลยกู เราก็พยายามขึ้นบนนี้ นี่นะ โอ้คลิป20กว่านาทีแล้วว่ะ ลงนานแน่เลยเงี้ยแล้วเราก็ยิงบนนี้นะ แล้วเพื่อนก็ไปหาที่ซ่อนดีๆล่ะ <laughs> เนี่ยเพื่อนมาถึงก็โดดขึ้นมาบนนี้ โดดขึ้นมาตรงนี้นะ พอได้ที่แล้วก็กระโดดขึ้นไปเหมือนกันแล้วก็ยิง นะผีมันจะขึ้นมาไม่ได้นะ จะติด เราก็ยิงเอาแล้วกัน บอกวิธีแล้วนะแล้วก็บ้านหลังนี้ มีของ มีของนะบ้านหลังนี้ก็มีของ นี่ตรงนี้ก็มี นี่คือจุด drop เกือบจะเหมือนกันทุกเซิร์ฟจะเป็นอย่างนี้ในนี้ก็มี นี่ก็จะมีนี่ไงมาอีกแล้ว Clicker โอเคนะสำหรับจุด drop พยายามอย่าเพิ่งไปเมืองใหญ่ๆแล้วก็จะบอกของที่ drop ดีๆอ่ะส่วนมากที่พี่เจอเองกับตัว นะเจอเองกับตัวจะอยู่โอ๊ก นะจะอยู่โอ๊กของปืนประมาณปานกลางอะระดับปานกลางก็อยู่โอ๊ก จะเจอบ่อยตรงหน้าประตูอะ หน้าประตูอุโมงค์หน้าอุโมงค์ตรงนี้ก็จะมีนะ ในรถนี่จะมีนะ นี่จะมีนะ นะ มองบางทีก็เป็นปืนนะ นี่ในรถ นี่นะมีนะ นี่ตรงใกล้ๆแถวนี้ก็จะมีนี่ บางทีก็เป็นปืนเป็นอะไรแล้วแต่อัตราการ drop ของเขา นี่ไง M4 ทองเห็นไหม นะ ของมันก็มีไม่ใช่ของไม่ดี เนี่ย medkit เยอะแยะ ปืน แล้วก็ตรงเนี้ยบางทีก็จะมีปืนดีๆส่วนมากพี่จะมาหาแถวนี้ เพราะเป็นที่เก็บ skill ชั้นเลิศเลย <laughs> ดูดิ ยิงนัดเดียวมาเป็นพวน <laughs> สรุปว่ามีนะปืนไม่ใช่ไม่มีเยอะแยะมากมายอยู่ที่เราจะเจอไม่เจอ ก็เล็งที่หัวหน่อยเวลาเก็บ skill โอ้ยตกเว้ย ไปละกูไปละ วิธีการเอาปืนใส่สองมือนะใส่สองช่องนะ บางครั้งอ่ะมันจะใส่ไม่ได้อย่างเงี้ย ใส่ไม่ได้ใช่ไหม แต่มันเป็นบั๊กเกมก็คือโอเคจัดไปเลยบั๊กเกมก็บั๊กเกม ช่างมัน อ่ะ drop ลงไป drop ลงไปก่อน นะเก็บขึ้นมาช่อง2ต้องไม่มีอาวุธนะ เก็บขึ้นมาคราวนี้ก็จะได้ละ2ช่องนะ สลับอาวุธได้แล้วนะ ง่ายๆ พอเก่งขึ้นนิดนึงระดับหนึ่งก็มาเมือง แคมโพสหรือไม่ก็ เคียวิวปืนน่าจะ drop ดีกว่าหรือว่าไงนี่แหละ น่าจะเป็นเมืองนี้ปืนน่าจะ drop ดีกว่านะ ซอมบี้มันเยอะกว่า ประมาณ2เมืองเนี่ยของจะ drop ดีหน่อย อยู่ที่จุดไม่บอกจุดแล้วกันเดี๋ยว มันยาวไป25 นาทีแล้วบอกแค่นี้นะรถ ขับได้ อันนี้ติดบั๊ก คันนี้ติดบั๊กขับไม่ได้ ไว้ก่อนขี้เกียจเสกมาเดี๋ยวคลิปจะยาวใหญ่โต เอาเป็นว่า เริ่มต้นก็พอจะรู้นะแต่เมืองนี้ซอมบี้จะเยอะนะไม่แนะนำให้มือใหม่มานะ เห็นไหมซอมบี้จะเยอะหน่อยแต่ของก็จะดีหน่อย ถ้าใครชำนาญก็มาได้เพราะว่าเมืองค่อนข้างจะใหญ่อาวุธค่อนข้างจะเยอะ นะ นะอาวุธค่อนข้างจะเยอะ โหคนเยอะเว้ย นี่ไง AK74M มีนะไม่ใช่ไม่มีเห็นไหม ค่อนข้างจะเยอะ มันอยู่ที่เรารู้จุด drop หรือเปล่า โอ้โอ้โอ้ อยู่ที่เรานะรู้จุด drop เปล่ามันเหมือนกันทุกเซิร์ฟนะ เหมือนกันทุกเซิร์ฟแหละจุด drop ต้องใช้ประสบการณ์เอา นะเนี่ยตรงนี้ก็เป็นที่เก็บ skill ชั้นเลิศเลย นะ พอเรายิงนะเรียกมาก่อนให้เพื่อนวิ่งก่อน หรือเราคนเดียวก็ได้ นะ เราก็กระโดดขึ้น โดดถือว่าว้าย <laughs> เราก็พยายามอย่าพลาดแบบพี่นะ <laughs> เมื่อกี้พลาด เฮ้ยขึ้นไม่ได้วะ วาย <laughs> อยากจะบ้า เดี๋ยวก่อนหามุม ไม่ค่อยได้ขึ้นเท่าไหร่แล้วคันนี้ น่าจะขึ้นทางหน้าหรือเปล่า ติดเว้ยขึ้นตรงไหนวะ วันนี้ยังขึ้นอยู่เลยขึ้นตรงไหนวะ ขึ้นได้ละ เวลาเราขึ้นมา แล้วเราก็ยิง นะ เนี่ยเราก็ยิงหัวทีละตัวทีละตัวเลย ยิงทีละนัดนะยิงทีละนัด นี่ยิงให้ดู ติดแล้ว วาย โอ้ยเกือบตาย ยิงทีละนัด พยายามหาจุดขึ้นให้ได้ รถคันนี้จะไม่แนะนำเท่าไหร่แล้วเพราะว่าเมื่อกี้มันติดบั๊ก มันจะมีจุดที่ขึ้นได้อยู่แล้วก็ในนี้ ของเยอะหน่อยเป็น market ใหญ่ นะ ของเยอะหน่อย แล้วแต่เปอร์เซ็นต์การ drop ของเขาว่าจะมีอะไรมั่ง เดี๋ยวหาที่ปลอดภัยก่อน อีกเมืองที่แนะนำคือเคียววิวนะเมืองบนๆไม่ต้องไปเลยของไม่ค่อย drop อ่ะงั้นคลิปนี้ก็แค่นี้สำหรับมือใหม่นะ อย่าลืมซื้อดาบพอซื้อแล้ว นะ ต้องเอา จากคลังมาใส่ตัวเองด้วยอย่าลืมนะ <laughs> พอซื้อมันจะเข้าคลังนะ แล้วก็ระบบปาร์ตี้ นะระบบปาร์ตี้ อย่างนี้ แล้วก็เลือกอันนี้นี่มันคำสั่ง GM ไม่เกี่ยวกัน แล้วก็เลือกอันนี้นะ ปาร์ตี้ไปเดี๋ยวเขาก็จะรับเอง แล้วก็จะเป็นปาร์ตี้GM ไม่อยู่เลยตอนนี้โอเคงั้นแค่นี้แหละ